สติ๊กเกอร์ใหม่จาก JAB Studio ชื่อชุดตอนเด็กๆขาด ราคาเพียง 30 บาทเท่านั้นสำหรับพ่อค้าลูกค้าและนักสะสมเอาไว้แชทกัน ของแท้ของดีต้องมีแมวยืนครับ ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Line Sticker Store สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ
โมเดล
เริ่มต้นเลยนะ ผมจะเริ่มแต่หนึ่งเลยยังไง ผมเพิ่งปล่อยน้ำทิ้งไปในตอนที่แล้ว ค่าลมยังอยู่ศูนย์อยู่ ค่าแรงดันก็ยังอยู่ศูนย์อยู่ใช่ไหม เปิดเครื่องก่อน เส้นตัวเนี้ยจะค่อยๆตีไปถึงเส้นบน รอ
อุ้ย
ตกใจด้วยเลย
<laughs> ขนาดเก่งรอนะ
ค่าลมอันนี้คือเต็มถังนะครับ อันนี้คือค่าความดันนะ ของตัวกรองอากาศนะ อันเนี้ยจะเป็นลมที่พุ่งออกไปตามสาย เวลาใช้นะ ต้องปรับคืนทุกครั้งนะ กดขึ้น แล้วก็หมุน คลายลมเก่าออกไปก่อน แล้วก็ตั้งค่าใหม่ ผมจะตั้งไว้ที่ 0.2 นะ เพราะว่ามันคือค่าประจำที่ผมใช้ แรงกว่านี้ก็คือแรงไปละ น้อยกว่านี้ก็คือน้อยไปละ แล้วกดเสร็จปุ๊บ ผมก็จะผลักมันไปในที่ของมัน แล้วก็สาย มันคือปัญหาของการพ่นสีเลยนะ คุณ set up สายกันดีๆ ผมสายเนี่ยจะเป็นสายอย่างเงี้ย แล้วก็มีรูเหล็กข้างใต้คล้องไว้1ชั้น
อืม
เพื่อไม่ให้สายมันตกเรียบพื้น กันเหยียบ กันเก้าอี้ทับ พอสายมันลอยเสร็จปุ๊บใช่ไหม เราก็โค้งมาแล้วก็เจาะทะลุโต๊ะเลย โผล่ขึ้นมาบนนี้
อืม
ขั้นตอนต่อมานะครับ ปั๊มลมเรียบร้อย แรงดันเรียบร้อย ทีนี้เรามาพ่นกันเลย ทีนี้อย่าลืมหน้ากากมันเลือกได้หลายแบบเลย แต่ตอนนี้คุณก็รู้กันอยู่ว่ามันขาดของ
อืม
ผมหาซื้อดีๆไม่ได้เลยตอนนี้ ก็ใช้แบบนี้ไปก่อนมาดูกัน พัดลม ผมใช้พัดลมที่โคตรแรงเลยนะ ฉะนั้นเสียงมันจะดังนิดนึง ผมปรับพัดลมเป็นเบอร์3เสมอ โคตรแรง ผมจะเทสสีดำให้ดูนะ เวลาคุณใช้นะ ครั้งแรกที่ใช้ airbrush เลยฝึกใช้ก่อน ฝึกด้วยสีดำก็ได้ หรือสีอะไรก็ได้ เดี๋ยวผมจะทำสีดำให้ดู สีตัวนี้ของ Ladis Studio นะครับ เป็นสีคนไทยคุณภาพดีเลย ตัวนี้เป็นสีผสมเสร็จ แค่เขย่าเลย คุณไม่ต้องผสมทินเนอร์ มันมีทินเนอร์อยู่แล้ว ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะ มาถึงก็ใส่ขวดได้เลย ปิดฝาทุกครั้ง เป็นไปได้ อย่าเปิดฝา ถ้าเปิดฝาแล้วพ่นเนี่ยสีมันจะหก เวลาเราพ่นเนี่ย เราไม่ได้พ่นแค่ระนาบนี้ เรามีอย่างนี้ด้วย สีมันจะหกได้ ส่วนตัวนี้เอาไว้ปรับความแรงของลมนะครับ ยิ่งสั้น ลมยิ่งเบา เส้นยิ่งเล็ก ยิ่งกว้าง ลมยิ่งแรง เส้นยิ่งใหญ่ กดค้างไว้ ลมออกมาแต่ไม่มีสีเห็นไหม
อืม
แต่ถ้าคุณถอยหลังไปเนี่ย ดูที่กระดาษสีเหลืองนะ สีมาแล้ว เห็นป่ะ
อืม
ถอยน้อยถอยมากสีเยอะสีมากตามนั้นดู ถอยน้อยๆสีมาแล้วถอยมากๆสีมาแล้ว
อ๋อ
ถ้ามาถึงกดพืชเลยก็จะเป็นแบบนี้แต่ถ้าคุณ smooth มันก็จะค่อยๆใหญ่ขึ้น เห็นไหม
อืม
แล้วถ้าคุณปรับเส้นเล็กล่ะปรับลมน้อยล่ะปรับลมน้อยเส้นก็จะยิ่งเล็ก เห็นไหม มาถึงให้คุณฝึก stroke ก่อนฝึกทำเส้นตรงก่อนด้วยลมแบบกลางๆฝึกอย่างนี้ ฝึกเหมือน drawing เลย
อืม
ฝึกเส้นตรง ให้ไปทั้งแขน นะ
อืม
อย่าไปที่ข้อมือฝึกเส้นตรงให้ได้ก่อนเพราะสุดท้ายอ่ะเวลาคุณเจองานใหญ่ๆอ่ะคุณต้อง stroke อย่างนี้อยู่ดี เนี่ย อยู่ดี
อืม
ถ้าคุณไปแค่นี้เดี๋ยวผมขยับแค่ข้อมือให้ดูนะ เลนส์คุณจะได้แค่นี้ แต่ถ้าคุณไปทั้งแขนเนี่ยเลนส์คุณจะได้อย่างนี้เลย
อ่า
ฝึกให้เต็มแผ่นเลยนะลากแนวนอน แนวตั้ง แนวเฉียง ฝึกใกล้ ได้เส้นแบบไหน ไกลได้เส้นแบบไหน ไกลมากได้เส้นแบบไหน ฝึกเสร็จปุ๊บให้คุณลองฝึก ไล่เฉด ผมจะทำให้ดูนะ อันนี้คือวงกลมนะให้ไล่เฉดแบบ drawing ผมจะกำหนดให้แสงอ่ะเข้าจากข้างบนฉะนั้นผมจะไม่ทำอะไรผมจะไล่เฉดเข้มขึ้นไปแล้วก็มีเงามาตรงนี้เหมือนที่เรา drawing กันเลย ดู ประมาณนี้
อื
เห็นไหมมันก็ได้ฝึกไล่เฉดก็จะเป็นแบบนี้ให้ลองทำวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วค่อยไปลุยงานจริงเดี๋ยวเราจะลอง
ม
ทำไฮไลท์เงาตัวนี้กันเวลาเราทำกันดั้มอ่ะร่องนี้ต้องลึกเส้นตรงนี้ต้องมีไฮไลท์ความเข้มเงามันจะต้องขึ้นจากขอบจากสันยิงตรงกลาง แล้วก็ยิงขอบขอบ ประมาณนี้อันนี้ทำแบบเร็วๆให้ดูนะ งานก็จะดูแบบว่าผ่านศึกสงครามมา
อ่
มีคราบดำมีคราบอะไรตรงไหนเราอยากสว่างก็ปล่อยทิ้งไว้บางคนน่ะใส่แดงแดงอ่อนแดงเข้มแดงกลางแล้วก็ตบดำก็มีอยู่ที่การฝึกใช้ประมาณนี้สำหรับ airbrush ขอบคุณมากนะครับที่มาดูกันสำหรับโมเดลเหลือตอนนี้นะครับส่วน EP ต่อๆไปเนี่ยเราอธิบายอุปกรณ์กันไปหมดแล้วใช่ไหม EP ต่อไปจะมาทำพวกเทคนิควิธีการทำสีอย่างเดียวแล้วเราจะมานั่งอยู่กันในตู้นี้เลย นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ